ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe
แล้วอะไรอ่ะ <laughs> เอาเราไม่บอกเอาไอ้
กดกระดิ่งด้วยสิ
อ้าว มาถึงแขกรับเชิญของเราดีกว่าเป็กกี้จ๋าต้องบอกว่าเป็นสาวสุดแซ่บและเป็นนางเอกแห่งช่องวัน
กดด้วย
31 เรานี่แหละ
เธอเพิ่งโสด
ใช่อะสิอู้หนุ่มๆกำลังต่อคิวเพียบเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าหลังจากโสดเนี่ยนะคะ มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเยอะหรือเปล่าอย่างที่เราบอกเขาบอกว่าไม่ใช่มีเฉพาะผู้ชายด้วยนะ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันเป็นใครไปดูค่ะ
ค่ะ
มารีเบอร์เนอร์นักแสดงสาวสุดปัง ที่วันนี้จะมาเปิดใจหลังฝ่ามรสุมดราม่าความรักมาอย่างหนัก พร้อมเผยกิจกรรมหลักหลังจากเป็นสาวโสดแล้วกับการเป็นนักแข่งรถ และเผยสถานะหัวใจโสดสนิทไร้คนจีบ แต่ที่เธอยังไม่มีใคร เพราะเธอจะเข็ดขยาดความรักไปหรือเปล่าวายตายแล้ว จริงเหรอจ๊ะมารีจ๋างั้นคงต้องไปถามเธอกันได้เลยดีกว่า กับสาวคนนี้สาวโสดหมาดๆมารีเบอร์เนอร์
นั่งสวยอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ มารีเบอร์เนอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งอ๋อเอวนิดหนึ่งจริงๆเอว่เล็กมาก
เอวนิดนึง เงิน ใช ยังสวยสดใสอัปเดตจิตใจหน่อยยิ้มยิ้มแบบนี้ โอเคหรือยัง
โอเค happy ค่ะ
เขายิ้มหวานเนอะ
โอเค
ยิ้มหวาน
วันนี้อาจจะต้องสัมภาษณ์อะไรที่ย้อนเหตุการณ์บ้างบางอย่างนะมารีนะ
ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
อ่ะ
ผ่านมาแล้วนะคะสำหรับมรสุมกว่าจะผ่านได้เป็นไงบ้าง
โอ้โฮมรสุมเลยอะค่ะ <chuckles> ก็โอเคค่ะ
<laughs>
ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเนาะ
ค่ะ ถามว่าครั้งนี้เนี่ยมากสุด เป็นแบบแรงสุดตั้งแต่อยู่ในวงการบันเทิงมาไหมครั้งนี้
น่าจะเร็วสุดมั้ง <chuckles>
เร็วสุด
ใช่ คือเหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ย
แล้วที่ผ่านมาได้มีปรึกษาใครบ้างไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะปรึกษาเพื่อน ปรึกษารุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนที่เป็นแฟนคลับก็เฝ้าลุ้นนะเหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมาว่าเอ๊ะเขาก็มีหยุดแล้วแล้วเขาก็กลับมาอีก
อืม
ครั้งเนี้ย มันเป็นยังไงมันจะมีโอกาสเหมือนครั้งก่อนๆไหมหรือว่าครั้งเนี้ยมันตกผลึกแล้วว่า ไม่มีวัน
ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะ <chuckles>
ชัดเจนเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าออกมาเรียบร้อย
ค่ะ
เนาะ
อืม
แล้วการปรึกษาเพื่อนหรือว่ามีคนอยู่ข้างๆเนี่ยตอนนี้มันช่วยเราได้เยอะไหมคะเพื่อนๆเนี่ยแบบให้คำปรึกษาเราแล้วแบบเราฟูขึ้นมาบ้างไหมอะ
คือจริงๆแรกๆก็คือเหมือนจะพึ่งเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยคือเป็นคนค่อนข้างแบบคือติดเพื่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบ
จ้ะ
อะไรๆก็คุยกับเพื่อนก็จะเออแบบว่างเบื่อเหงาก็แบบโทรหาเพื่อนตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะได้คุยไหม
ก็ คุณพ่อคุณแม่ก็คุยค่ะแต่ก็จะไม่ใช่เรื่องที่แบบพูดคุยกันเท่าไรแต่เขาก็จะแบบให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ <chuckles>
อยู่ห่างๆอย่างคุณคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะก็จะแบบ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากกำลังใจจากครอบครัวแล้วแน่นอนแฟนคลับให้กำลังใจเยอะมากๆแต่
เออ
ใช่
อีกฝั่งหนึ่งก็มีในฝั่งที่แบบดราม่าก็จะมีคนเข้ามาแบบ
ค่ะ
นู่นนี่นั่น คิดว่าดราม่าครั้งเนี้ยจะทำให้ออกจากวงการไปเลยไหมคะมารี
โอ้โฮไม่ <chuckles> คือจริงๆไม่ได้เป็นคนที่ค่อนข้างแบบแยกแยะได้ดีอยู่แล้วอะค่ะเรื่องแบบ
อือหือ
ค่ะ
เฮ้ยอะไรที่เป็นแบบ ในเขาเรียกอะไรอะพวกคำวิจารณ์อะไรใน social อะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างแบบเหมือนแยกออกไปได้คือไม่ได้แบบไม่ได้เก็บมาคิดค่ะ
อืมเห็นรอยยิ้มเห็นความแข็งแรงของมารีเนี่ยคือยืนยันตรงนี้หน่อยว่าแข็งแรงดีขึ้นมาก
มาก <chuckles>
บอกกับแฟนคลับหน่อยซิอัปเดตหน่อย
ดีขึ้นมากค่ะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ happy ดีค่ะ
โสดมาทั้งหมดณตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
จริงๆน่าจะ2มั้งคะเกือบ 2 อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
2 เดือน หมาดๆอะเป็กกี้เอ้ย
หมาดๆเพราะว่าล่าสุดอะพี่เป๊กอะก็เป็นกำลังใจให้มารีอยู่ดูมารีสัมภาษณ์อะเห็นแบบ มีน้ำตาด้วยแอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกันณวันให้สัมภาษณ์นั้น นานหรือยังวันที่เราร้องไห้ต่อหน้าสื่อด้วย
โอ้มันก็
ช่วงแรกๆไหมคะ
สักพักแล้วค่ะตอนนั้นแต่ว่าเหมือนแบบตบคือเหมือนเราตอบไม่ถูกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเป็นพอมันเป็นเรื่อง sensitive
อืม
เราก็เลยเหมือนกับว่าแบบโอ้โฮแล้วคำถามก็แบบอื้อฮือ
จี้จี้มา
ใช่พอจี้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมันก็อึดอัดจริงๆเป็นเรื่องที่แบบไม่อยากพูดแต่ก็ต้องพูด
อืม
อืม
งั้นขอพูดเรื่องไม่อยากพูดแต่ก็ต้องพูดอีกสักนิดนึง เห็นบอกว่าเวลาอกหักเนี่ยเวลาคนพูดถึงแบบเรื่องราวตรงนั้นน่ะมันจะเจ็บแผลบในใจเราแต่แผลมันจะค่อยๆหายดีเพราะว่าเวลาจะเยียวยาทุกอย่างณตอนนี้เวลาพูดมันแปลบลึกขนาดไหน ในใจ
โอเคขึ้นแล้วค่ะจริงๆคือเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ เหมือนปล่อยความรู้สึกตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเจ็บก็เจ็บให้สุดแล้วก็
อือฮึ
จบก็จบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบ
อืม
เหมือนคงแบบ เจ็บหนักมากก็เลยเหมือนแบบฟื้นตัวได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะแล้วอย่างกระแสรอบๆข้างเราเข้าไปได้อ่านไหมคะว่ามีคน drama ถึงเราอะไรบ้าง
มีเฉพาะเหมือนบางทีแบบพวก direct message หรืออะไรเงี้ยก็มีอ่านบ้างค่ะ
เขาไดเรกมาว่า
แต่ส่วนใหญ่ว่า
อืม
อะไรอะคะ
อ๋อ
จริงส่วนใหญ่ก็คือให้กำลังใจนะคะ
อ๋ออันนี้แง่ด
คือที่เจอใช่ๆส่วนใหญ่คือในแง่ดีคือให้กำลังใจ
ี อืม
แบบเหมือนกับว่าอยากให้เราแบบเข้มแข็งไวๆนะอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเป็นโสดนานๆนะอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
มีข้อความที่เราแบบอ่านแล้วแบบเฮ้ยเราช้ำอยู่แล้วอะแล้วก็ยังมาอย่างนี้เทียบจะแบบปาโทรศัพท์ทิ้งเลยมีไหม
<chuckles>
มีไหมคะ
ไม่ค่ะส่วนใหญ่มันจะมีบางอันที่เหมือนกับว่าเหมือนวิเคราะห์มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเราก็จะแบบอื้อฮือ <tsk> เอ๊ะไม่ๆๆก็ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
ฉันเตือนเธอแล้วฉันเตือนเธอแล้วอะไรอย่างนี้ไหม
แล้วจะก็จะมีคนที่แบบเหมือนวิเคราะห์ความรู้สึกหรือวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีวิเคราะห์ได้ดีกว่าความรู้สึกเราอีกป่ะคะ
ซึ่งแบบอืม บางทีเขาวิเคราะห์มาแล้วเราแบบโอ้เหมือนเขียนนิยายขึ้นมาใหม่เลย <chuckles>
<laughs>
แหมรู้กว่าเรื่องของเราอีกอะเนาะเออถ้าอย่างนั้นเจ็บกับความรักมาคิดว่าจะปิดตายหัวใจไหมมารี
ค่ะ ก็ไม่นะ
ไม่ปิดเนาะ
แต่ก็คิดว่ามัน ก็ไม่ได้รีบก็ค่อยๆลองดูว่าแบบคือชีวิตนี้ไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับใครอีกแต่ว่าถ้าเกิด
อืม
ถึงเวลาคงรู้เองมั้งคิดว่านะ
อืม
ตอนนี้โสดชัวร์แล้วไม่เจอที่ยูเทิร์นแน่นอนนะตอนนี้โสดจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาจีบก็น่าจะเริ่มตบเท้าทยอยเข้ามาแล้วตอนนี้บัตรคิวอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะ
อืม <chuckles> ไม่มียังค่ะยังยังยัง
มีไหมมีคนเข้ามาเริ่มขายขนมจีบยัง
ยังยัง ยังค่ะ คือเราก็ไม่ได้ไปไหนแบบที่แบบเจอคนอะไรอย่างงี้ด้วยอะคือส่วนใหญ่ก็คือเจอแต่แบบเพื่อนสนิทจริงๆที่แบบไปเจอแบบไปนอนบ้านเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ฟีลแบบ
นี่เขาบอกเขาไม่ได้ไปไหนยังไม่เจอคนนั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่นะ
เอ้ยพวกเราเป็นคนหมายถึงผู้ชาย
<laughs> อ้าวเหรอ อ๋อโอเค
หมายถึงยังไม่ได้มีจังหวะให้ใครเข้ามาจีบเอาจริงๆมารีก็รู้เราเคยเจอกันพี่เป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับคู่ของมารีพี่เคยสารภาพแล้วบอกไปเลยว่าติดตามแล้วแบบเห็นความน่ารักแต่ไม่เป็นไรรักมันก็มีสุขและทุกข์เคยผ่านมาก่อนเดี๋ยววันหนึ่งเราจะมีความสุขถ้าเจอคนที่ลงตัวแล้วพอดี
อ่า งั้
เนาะ
นณตอนนี้ประกาศได้ไหมว่าสเปคถ้าหนุ่มๆจะเข้ามาจีบเราต้องการแบบคุณสมบัติอะไรบ้าง
เออมีไหมมีตั้งข้อตั้งแง่เพิ่มไหมมารี
ถ้าอย่างชมพู่ล่ะชมพู่แบบอยากได้อะไรมั่งอ่ะยกตัวอย่าง
ไม่
ถ้าของชมพู่ที่ผ่านมาจริงๆเลยนะพอตอนที่เจ็บคราวนู้นอะครั้งต่อไปที่มีบอกเลยว่าแค่อยากได้คนที่เขารักเราจริงๆ
นี่ของเป๊กขอ4อย่าง
แค่นั้น อะไรบ้าง
รวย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 แค่นี้พอ
<laughs> มันเหมือนข้อเดียวเลยอะ
อ้าวเหรอเนี่ยมารีจะได้ไม่เครียดตอนบอกสเปคไง
เออมีไหมจ๊ะมาร
มีไหมีคะ
จริงๆก็ไม่ได้มีสเปคค่ะแต่ก็ จริงๆคืออาจจะต้อง ก็แค่คนที่เขาแบบใส่ใจหรือคนที่เขาแบบจริงใจกับเรา มาก
กำหนดไหมจะต้องแบบมากกว่าเราอายุอะนะมากกว่าหรือน้อยกว่ามีกำหนดสเปคตรงนี้ไหม
คือตัวเลขอะคิดว่าไม่สำคัญแต่ว่าคิดว่าอาจจะต้องแบบเหมือนแบบนิสัยอะไรเงี้ยมากกว่า
เออ
อาจจะต้องเหมือนแบบนิสัยนิสัย
มีอะไรนะ
นิสัย
นิสัย
โตหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วเชื้อชาติล่ะไทยจีนฝรั่ง
<chuckles> ไม่รู้
เออมีแบบว่าจะไปต่างชาติไหม
มีไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่รู้เนาะมันเป็นเรื่องของอนาคตอะเนาะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ถ้าเลือกได้เราทำงานในวงการอะเนาะมันอาจจะหนีไม่ได้คนในวงการ
อือฮึ
ค่ะ
ปิดคนในวงการไหมคะหรือว่า ยังไงก็ได้ยังเป็นคนในก็ได้คนนอกก็ได้
ไม่เกี่ยวค่ะก็แล้วแต่ว่าคนคนนั้นอยู่ที่แบบพื้นฐานนิสัยหรือแบบเข้ากันได้แค่ไหนอะไรมากกว่าค่ะคิดว่านะ <chuckles>
นะเอาค่อนข้างเปิดกว้างนะ
ถึงเวลา
ค่ะ
หนุ่มๆนะฟังนะ
นี่ไงตอนนี้ดูรายการสดอยู่ไงตอนนี้มีคนไดเรกมาจีบแล้ว
ไม่ได้ปิดกั้น
โอ้ย
ดูใน IG ได้เลยโอเคหรือเปล่ากับคนนี้เห็นบอกไดเรกมาแล้วจริง
เฮ้ย ใคร
จริงๆลองเปิดดูอ่ะสมมติว่าไดเรกมาตอนนี้เลยโอเคเลยไหม
ฮะ <laughs>
เนี่ยเขี่ยให้เป็นประเด็นนะเราอะ
เอ้า
เดี๋ยวเขาก็สงสัยใครไดเรกมา
ผู้จัดการบอกมีไดเรกมาด้วย
อ่
เนี่ยนะตอนนี้
ฮะ
า
ผู้จัดการถือมือถือของมาลีอยู่
ฮะ
โอเคไหมกับคนที่ไดเรกมาตอนนี้พร้อมคุยเลยเปล่า
ฮะ เขาไม่มีรหัสไม่เขาไม่มีรหัสมือถือ
เอาไม่มีรหัสเปิด <laughs> เอาอย่างนี้อ่ะถ้าอย่างพี่อะเคยเจ็บแล้วก็อยู่ดีก็มาเจอความรักที่ดีได้
ค่ะ
แต่งงานมีลูกมีเต้าเราเคยฝันถึงขนาดแบบเฮ้ยวันนึงต้องมีงานแต่งวันนึงต้องมีลูกมีไหมเออผู้หญิงอะเนาะ
ผู้หญิงอ่ะเนาะ อายุเท่าไหร่
หนูเหรอคะยี่
สักเท่าไหร่ดี
คือจริงๆอะเคยคิดคือตอนเด็กๆอะก็จะคิดว่าโอ้โฮสัก25แล้วก็คงจะแบบว่าแต่งงานแล้วก็พร้อมมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอถึง25ปุ๊บ อ้าวมันยังไม่ใช่นี่นา
ก็เลยมาแล้วอะค่ะ
อ่า แล้วนะตอนนี้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
<chuckles> ไม่ได้ตั้งเป้าค่ะ คือตอนนี้เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่ที่งานแต่งหรือว่าการได้มีลูกเร็วมีลูกช้ามันอยู่ที่คนที่เราแบบจะร่วมชีวิตด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยคือคิดว่ามันอยู่ที่คนมากกว่าค่ะ
อืม แสดงว่าเหมือนตอนนี้กำลังทำงานอยู่กับปัจจุบันเนาะ
ค่ะ
ให้ใจตัวเองอยู่กับปัจจุบันซะส่วนใหญ่
ใช่ ค่ะ
ถ้าสมมติเจอคนที่ใช่เลยแบบว่าโอ้โหทุกอย่างที่เราแบบเนี่ยต้องการคนเนี้ยเจอปุ๊บแต่งงานปุ๊บอยากมีน้องเลยไหมมีลูกไหมมารีอยากมีลูกหรือเปล่า
ก็อยากมีนะคะอยากมีลูกค่ะแต่ว่าก็คงไม่รีบร้อนค่ะ
อืม ยุเลยถ้ามีลูกหน้าตาดีแน่นอน
ใช่เพราะเขาสวยมาก่
ใช
คุณคะพักเรื่องหัวใจไว้ก่อนไหมเพราะว่าดูคุยกับน้องเรื่องหัวใจแล้วเหมือนน้องเหน็ดเหนื่อยกับพวกเรา
ดีค่ะ น้องบอกเมื่อไหร่จะไปเรื่องงานบ้าง
เอาเรื่องงานหน่อยไหม
อ่ะถ้างั้นไปเรื่องงานเส้นทางในวงการบันเทิงดีกว่าเข้าวงการมาเป็น10 ปีแล้วนะแต่จริงๆไม่ได้เริ่มต้นจากช่องวันนะเริ่มยังไงคะมารี
10ปีแล้วค่ะใช่ คือจริงๆเริ่มแรกเลยคือโฆษณา MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเซ็นสังกัด
อืม
ช่องอีกช่องหนึ่ง
ช่องหนึ่งอืม
แล้วก็เล่นละครสักพัก แต่ว่าพอเล่นไปสักพักก็เหมือนแบบ เหมือนมันไม่ใช่ทางของเราอะก็มีช่วงหนึ่งที่เหมือนหายไปประมาณ2ปี
อืม
ทั้งที่ตอนนั้นถ้าบทบาทที่เราได้ติดตามน้องมารีนะประกบกับตัวเด่นๆทั้งนั้นเลยนะ
ตัวใหญ่ๆนะ
ใช
เอ่อแล้วทำไมตอนนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ทางของเราอะมารี
เป้งๆ
คือเหมือน เราไม่ใช่คนที่ใฝ่ฝันว่าเราอยากจะเป็นดารานักแสดงหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนเราไม่ได้จริงๆเราไม่ได้มีความต้องการที่จะเป็นตรงนี้แต่มันด้วยความด้วยโอกาสจังหวะที่เหมือนกับว่าบังเอิญเจอผู้ใหญ่คนนี้เขาก็แบบเหมือนแบบแนะนำอยากให้เข้ามาก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนพอทำมันไม่ใช่อะไรที่แบบเราไม่ได้
อืม แนะนำ
passionate กับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็มีคนเมานะบอกว่าไม่เปรี้ยงไงเลยฉีกสัญญาเดิม
ไม่มันคือจริงๆอะเป็นคนที่ไม่ได้แบบใฝ่ฝันว่าอยากจะดังหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือ อยากทำอะไรที่ตัวเองเหมือน happy อะที่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความสุขกับสิ่งที่ท่ำ
ใช แต่คือ เหมือนณจุดนั้นน่ะเราก็ยังเด็กแล้วเราเหมือนเราอยากทำอะไรหลายอย่างมากคือเราอยากเรียนต่อเราอยากทำนู่นทำนี่อยากแบบ อยากขายของคือนี่จะเป็นคนที่แบบเหมือนหัวธุรกิจตั้งแต่เด็กอะอยากทำอะไรอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่า
อ๋อ
เออหรือว่าตรงนี้มันแบบ อาจจะไม่ใช่สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนั้นที่เราคิดอะเนาะ
อืมใช่ที่รู้สึกก็เลย โอเคก็ไม่ได้ต่อไม่ได้เซ็นต่อแล้วก็ไปเรียนให้จบเพราะช่วงนั้นก็คือเหมือนแบบเหมือนเราเรียนตั้ง6ปีเพราะเรียนต่อ ปริญญาตรีอะค่ะก็คือเพราะว่าเราเหมือนเราต้อง
ค่ะ
drop เรียนตลอดเพื่อที่จะแบ่งคิวละคร
ก่อนหน้านั้นอะนะแล้วก็เลยพอออกมาปุ๊บเรียนให้เต็มที่
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่าออกมาเรียนให้มันจบไปเลย
ณตอนนั้นตั้งแต่เริ่มเข้าวงการด้วยกันถ่ายโฆษณาแล้วก็ไปเล่นละครทั้งหมดกี่ปีคะคุณ
จบไปก่อนอะไรเงี้ย โอ้โฮประมาณ5ปีได้อะค่ะแล้วก็หายไป
5 ปีแล้วอยู่ดีๆ คุณหายไปเลยหายไปกี่ปี
ประมาณปีหนึ่ง2ปี1-2ปีอะค่ะ
แค่นั้นเอง1-2ปี
โอ้ก็ไม่
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคิดแค่ว่าจะออกไปเรียนอย่างเดียวหรือว่าคิดแค่ว่าออกจากวงการเลยดีกว่าณตอนนู้นนะจ๊ะ
นาน
คิดว่าจะเปลี่ยนสายอาชีพคิดว่าอยากจะลองทำอย่างอื่นไปเลย
โอ
เหมือนกับว่า
ณตอนนั้น้คิดว่าอยากจะไปลองทำอะไรฮะ
ตอนแรกอะคิดว่าอยากจะไป อาจจะไปเรียนต่อเป็นสายแบบ ไม่รู้เหมือนกันน่ะคือเหมือนแบบเราอยากทำอะไรที่มันแบบ มีความคิดว่าอยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงเหรอ
อืม
อุ้ยเกือบไม่ได้เป็นมารีเบอร์เนอร์แล้วนะเกือบไม่ได้เป็นนางเอกช่องวันแล้วนะเนี่ย
นะ นะไม่งั้นคิดถึงแย่เลยเพราะว่าณตอนนั้นก็คือแฟนคลับก็เยอะแล้วนะ
ใช
แล้วอยู่ดีๆก็คือหายไปเลยปีหนึ่งแล้ว
่
ใช่ค่ะ
อะไรถึงตัดสินใจให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งที่รัก
อาจจะด้วยความที่เราโตขึ้นแล้วพอถึงเวลาที่กลับมาเล่นละครเนี่ยมันเป็นบทที่ เราอยากเล่น
อือหือ
คือบทที่ เราได้ตอนนั้นคือกรุงเทพมหานครซ้อนรัก
ค่ะ
อันนั้นคือเรื่องแรกที่เหมือนกับว่าเรากลับเข้ามาเล่นละครซึ่งเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่แบบเหมือนพอผู้ใหญ่ติดต่อมารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่เราเคยดูตอนเด็กๆเวอร์ชันของอเมริกา
อืม ค่ะ
ซึ่งเราชอบมากชอบเนื้อเรื่องมากชอบตัวละคร คือชอบเรื่องนี้อยู่แล้วเป็นเหมือนเป็นแฟนคลับเรื่องเนี้ยแล้วพอเป็นเรื่องนี้มันก็เลยมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าพอเป็นละครที่เราเองสามารถแบบเลือกได้ว่าเราอยากจะรับบทไหนหรือเราแบบเฮ้ยเรื่องนี้ต้องการรับไหมหรือไม่รับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันกลายเป็นว่าเราได้บทที่เราชอบจริงๆเรากลายเป็นว่าเราได้บทที่
อืม อืม
เราอยากที่จะเล่นน่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นคนละความรู้สึกกันกับตอนเด็ก
อันนั้นคือจุดเริ่มต้นกับช่องวัน
ๆใช่ค่ะ
แต่จริงๆตั้งแต่เริ่มเข้ามาไปอยู่ช่องนึงไม่ได้เริ่มจากช่องวันแต่มาดังในช่องวันแล้วไม่ได้ดังจากบทนางเอกนะมาเปรี้ยงมากจากบทนางร้าย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เมีย 2019รู้สึกไงบ้างอ๋อ
18 ค่ะ
2018
2000ทำไมฉันเลยเพิ่มให้
2018
ไม่เลยไปปีหนึ่งอย่าเพิ่มอายุให้น้อง
เขาล่ะ ฉันอยู่กับปัจจุบันไง
อยู่กับแม่ค่ะ
<laughs> เมีย2018
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะมารี
ก็สนุกค่ะจริงๆเป็นละครที่ ถ่ายแล้วสนุกที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลย
อืม
คืออาจจะด้วยความที่เป็นบทร้ายมันมีความท้าทายมันมีความแบบ แสดงออกยังไงก็ได้ให้แบบตัวละครนี้มันแบบ ให้คนเกลียดแต่ว่ามันก็มีเหตุผลของมันเราต้องหาเหตุผล ในความร้ายเนี่ยเราต้องหาเหตุผลให้ตัวละครให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แตกต่างไหมจากบทดีๆที่เราเคยรับมาแบบว่าคนดีอ่อนหวานคนดีแล้วครั้งเนี้ยมาเล่นแบบร้ายมันแบบเฮ้ย เปิดประกายให้เราเลยไหมว่าเฮ้ยมัน
มันสนุกค่ะ สนุกเหมือนเราได้แบบเหมือนเราได้ปลดปล่อยอะคือเหมือนตัวละครเขาจะแบบตัวร้ายส่วนใหญ่คือเหมือนไม่ได้เก็บอะไรไงแต่นางเอกก็จะแบบ
อืม
โกรธนะแต่พูดไม่ได้หรือแบบ อะไรอย่างเงี้ย
เออมันจะอึดอัดหน่อยอะเนาะ
ก็จะแบบเออมันจะอึดอัดอึดอัดนิดหนึ่งค่ะ
อืม
จากที่เคยจะไม่อยากเล่นละละครไม่คิดว่าไม่ใช่ทางเราสุดท้ายกลับมาเล่นกับช่องวันแล้วเปรี้ยงมากตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนกับการที่ต้องเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัว
ก็โอเคนะคะคือรู้สึก happy กับตรงนี้แล้วคือเหมือนตอนแรกอะ
อือหือ
ไอความรู้สึกที่เหมือนมันไม่ใช่อะเหมือนตอนเนี้ยเราเจอแล้วว่าเราควรจะอยู่ในจุดนี้ในแบบไหนมันถึงจะเหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะรู้แล้วว่าเส้นทางเนี้ยเหมาะกับเราแล้วมันก็จริงนะเวลาเห็นหน้าเขาออกมาจากหน้าจอโทรทัศน์อะเพลิน
เนาะ
หน้าเขามีแบบออร่า
ละมุนเนาะ
แต่ตอนที่รับบทเรื่องนั้นอะมันเป็นบทที่แรงมากกลัวไหมเล่นไปคนจะเกลียดเราหรือเปล่านะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วอะค่ะคือแบบเหมือนเราแบบเราพยายามโฟกัสแค่แบบโอเคงานที่เราทำแล้วก็ทำออกมามันก็คือผลงานอะ
เออ อือฮึ
อืม
นักแสดงมันคืออาชีพเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำได้ดีทำให้คนเกลียดนี่แสดงว่าเราเข้าถึงบทบาท
ใช่
คุณแต่ก็ได้ยินข่าวมาหนาหูนะ
ว่า
มาลีหยิ่งจังเลยอะหน้านิ่งมาก
หน้าเราขี้เมา
ขี้วีนหรือเปล่า
หน้าเราขี้เมามากเลยนะเนี่ยจริง
จริงหรือเปล่าคะเนี่ยอุ้ยดูออกด้วยเหรอคะ <laughs> นะเคยได้ยินคนเมาส์เราเรื่องนี้ไหม
<laughs>
เยอะค่ะเพราะเป็นคนหน้านิ่ง เหมือนถ้าไม่ได้พูดคุยถ้าไม่ได้แบบมีบทสนทนาอะไรก็คือแบบ
อืม
<chuckles> คือเหมือนแบบเป็นมันคือหน้าเราแค่เนี้ยแหละ
อ่าฮะแล้วมันได้ยินเข้าหูบ่อยไหมอะมารี
เหมือน ก็มีบ้างนะคะ
ว่าแบบ
ก็มีเรื่อยๆแต่เหมือนชินแล้วอะเพราะว่า
อืม
<chuckles>
เรารู้ตัวเราเองอะเนาะ
ก็เหมือนใช่ค่ะ
เออ
เอาแล้วเวลาคนนะเอาจริงๆนะเดินผ่านอย่างเงี้ยกระซิบเหมือนเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเธอดูมาลีสิอุ้ยหน้าหยิ่งจังเลยอะแล้วเราก็อยู่ตรงนั้นแหละแล้วเขาเหมือนเราไม่ได้ยินอะ
ใช่
เหมือนในละครอะจริงๆข้างล่างตึกเนี่ยตัวดีเลยเวลาเดินผ่านดูเบกกี้สิอุ้ยดูดิตัวจริงคือแบบไม่แก่อย่างที่คิดนะ
อันน่ะ กระซิบเข้าข้างตัวเองอีก <laughs> เออเจอกันหมด
วันนี้อยากให้มาลีลองทำหน้าแบบหน้านิ่งๆอ่ะแบบใส่พี่เป๊กอย่างเงี้ยแบบเจอกันครั้งแรกอย่างเงี้ย ก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะมาลีนะ เนี่ยดูแบบดู มีแบบรัศมีแบบว่า
แต่ข้างในคือไม่ได้คิดอะไรเลยไง
dark side อะ ข้างในไม่ได้คิดอะไรเลยแต่หน้าเรานิ่ง
คือเมื่อกี้นั่งกินข้าวอยู่ตรงห้องนี้แล้วก็นั่งนั่งนั่งแค่เนี้ย แล้วทุกคนก็บอกว่าอืม inner กันยามาก <laughs> ก็แบบเอ๊ะ
เขาบอกเหรอ inner ปัญญา
ใครพูดทีมงานคุยแซบเราใช่ไหม
ใช่แค่แบบ คือสบายสบาย
ไม่แล้วมาลีแบบว่า
เออ
แต่แบบเอา
เอาถ้าเรากินข้าวอยู่แล้วเราจะมาเอ๊ะแต่มันก็อะไรอยู่ปะ
เนอะคนเรามันยิ้มตลอดเวลาก็ไม่ได้เคยไหมเคยลองหุยมีคนพูดกับเราอย่างเงี้ยหลังจากนี้เราลองยิ้มก่อนดีกว่า
ไม่ได้
ไม่ ก็จะเหมือนคนบ้าไหมคะ
<laughs> เออใช่ ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะก็เป็นตัวของเราแบบนี้แหละ
เนาะ
ค่ะ
อืม
อย่างพี่เป๊กเนี่ยเวลาไปทุกคนจะบอกว่าไหนลองทำตลกให้ดูหน่อยเอาสิเอาตลกตลกยืนแบบมันจะไม่ได้นะอยู่ดีๆมันจะมาให้ตลกแบบเดี๋ยวนี้เลยอะไรเงี้ย
พวกเราเจอกันบ่อย
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยทำอย่างนี้สวัสดีค่ะ
นี่มัน ทำไง ตาเหล่ไป
เผื่อเขาจะดีขึ้น
<laughs> เป็นเหมือนกันเลยนี่ไม่รู้ทำไงก็แอะคำเดียวแอะจบ
นะ จบมาลีต้องลองไหนลองหัวเราะแบบไม่มีเหตุผล
เออ นี่ไง
เดินไปแล้วหัวเราะหัวเราะให้พี่ผู้ไม่มีเหตุผล หัวเราะให้พี่เป๊กแบบไม่มีเหตุผล หัวเราะให้คนดูทางบ้านไม่มีเหตุผล
ตอนนี้คุณน่ะ
ไม่ได้อะไม่ได้
เริ่มไม่มีเหตุผลละให้น้องทำอะไรก็ไม่รู้ดูสิเนี่ยเอางี้แก้ตัวหน่อยลึกๆเราเป็นคนไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าอย่างเรารู้จักกันเราจะรู้ว่าน้องเป็นคนแบบยิ้มง่ายจริงๆแล้วอะคิดดี
ไม่ได้อ่ะ ค่ะ
แก้ตัวหน่อยสิเราไม่ได้เป็นคนเหวี่ยงวีนอย่างนั้นคุณผู้ชม
ก็เป็นคนนิ่งๆค่ะจะแบบว่าไม่ค่อยกล้าคุยกับใครเท่าไรแบบนอกจากว่าแบบสนิทแล้วรู้จักแล้วหรือว่ามีแบบเหมือนมี topic อะไรมาให้คุยอะไรอย่างเงี้ยจะเข้าหาคนไม่ค่อยเก่งค่ะแต่ว่าจริงๆถ้าได้คุยก็ไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนเหวี่ยงวีนอะไรนะ
นิ่งหรือคนเหวี่ยงอะไรค่ะก็
อืมน่ารัก
อ่ะปรับความเข้าใจสมัยนะคุณผู้ชมนะน้องเป็นเด็กน่ารักจริงๆยิ้มง่ายอารมณ์ดีและตอนนี้หัวใจก็สดใสแล้วด้วยโสดแป๊บเดียวคุณผู้ชมขาผ่านตัวเองไปเป็นนักแข่งรถซะแล้ว
ว้าว
อ้าวแล้วพอผ่านตัวเองเป็นนักแข่งรถ ความเป็นแมนเข้าสิงร่างมีผู้หญิงมาจีบด้วยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวช่วง
อุ๊ย
ฮะ
หน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
<chuckles>
แหมคุณผู้ชมค่ะเบื้องหลังก็ไม่ได้หยุดเมาส์กันเลยคุณผู้ชมมาคุยกันต่อกับมารีเบอร์เนอร์นะคะผ่านตัวเองมาเป็นนักแข่งรถแล้วมันเริ่มยังไงอะลูก
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเหมือนแบบบังเอิญรู้จักกับ พี่คนนึงแล้วเขาก็แบบอยู่ในวงการแล้วก็เหมือนเชิญชวนว่าแบบเฮ้ยอยากให้แบบรู้อยู่แล้วว่าเราชอบขับรถเป็นคนชอบขับรถอยู่แล้วชอบขับโกคาร์ทชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบความเร็วชอบขี่ม้าชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือหือ อื ม
ซึ่งจริงๆเราไม่เคยขับรถแข่งมาก่อน
ไม่เคยเลยค่ะคือเพิ่งจะมาแบบเริ่มลงมือจริงๆซึ่งแบบ
ว้าว
ยากมาก
เอาแล้วไปถึงปุ๊บพออ่ะซักซ้อมอะไรเสร็จอยู่หน้าพวงมาลัยแล้วเป็นยังไงที่จะต้องขับด้วยความเร็วในฐานะนักแข่งรถอะ
คือ โอ้โฮตื่นเต้นไปหมดเลย คือตื่นเต้นมากแล้วคือกฎมันเยอะมากที่เราต้องจำเราต้องจำวิธีทุกอย่างแบบสตาร์ตที่เราจะไม่โดนหักคะแนนเราจะไม่โดนแบบบวกเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่คือทุกอย่างคือแบบถึงเวลาคือเฮ้ยแบบ blank อะ คือเหมือนแบบ
ลืมหมด
คือเหมือนไฟดับรถต้องออกแล้วคือไฟดับแล้วแบบ <laughs> มีความค้าง
เออเออเออ
คือมันแบบมันตื่นเต้นมาก
แต่เห็นบอกติดใจเลย
จริงค่ะ สนุก คือพอขับออกไปแล้วมันเหมือนแบบทำอะไรไม่ได้แล้ว คือมันต้องขับอย่างเดียวแล้วอะแต่มันเหมือนเราแบบเราโฟกัสกับอย่างเดียวอะ โดยที่เราแบบ แค่ความคิดเราอะยังคิดไป
อย่าแวบไปที่อื่น
คือไปที่อื่นไม่ได้เลยอะ
อืม
มันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันสนุกมากเหมือนเราได้โฟกัสกับอย่างหนึ่งมากๆแล้วแบบ adrenaline rush มากๆอะ
ขับด้วยความเร็วในฐานะนักแข่งเหยียบเท่าไหร่
มันแบบ เหยียบมิดค่ะ
มิดนี่ได้เท่าไหร่
มิดนี่เท่าไหร่ความเร็ว
มิดมันแล้วแต่คือส่วนใหญ่สนามมันจะมีโค้ง
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมันจะมีโค้งเราก็ต้องจำโค้งจำลายโค้งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราต้อง ใช้ความเร็วที่มันพอดีกับโค้งโค้งนั้น
อือหือ
ในแต่ละโค้งเพื่อที่จะทำเวลาให้ได้เร็วที่สุด
นี่มีภาพให้คุณผู้ชมดูด้วยนะนี่คือรถอุ๊ยเดี๋ยวนะรถสีฟ้าชมพูหรือ
รถสีมิ้นท์ค่ะ
เอาสีมิ้นท์
หวานหวานเป็นนักแข่งที่หน้าหวานมากอ่ะ
อุ้ยรถเขาหวานมากคุณชมพู่คุณดูสิ
ดูสิ
โอ้ย
นี่คือเป็นเรานะเราเป็นคนความเร็วไม่เอาเลยอ่ะกลัวมันมีจะจังหวะแวบไหมเวลาเหยียบคันเร่งแล้วจังหวะเข้าโค้งมาแบบ ช็อกอะไร
ไม่
ไม่แล้วในทางตรงใช้
อย่างเงี้ย ไม่เลยเหรอ
สนุก
ความเร็วไปเท่าไหร่อะคะ
ทางตรงเร็วสุดได้ประมาณ105 106
โอ
ก็
เพราะ
้
เร็วนะ 105
ว่ามัน คือเขาเรียกอะไรระยะมันไม่ได้ยาวมากมันขึ้นอยู่กับสนามอะค่ะว่าบางอันมันจะแบบ
อืม
stretch ยาวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าทางตรงก็เหยียบได้เยอะหน่อยเข้าโค้งก็ระวัง
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดว่าจะเอาดีทางนี้เลยไหมจ๊ะ
ก็คงต้องรอดูฝีมือมั้งคะว่าเราจะสามารถพัฒนาไปได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือปีนี้มีอีก3สนาม
อืม
ก็คิดว่าจะได้ประสบการณ์อีกเยอะอยู่ค่ะ
อย่างคุณชมพู่นี่ไม่กล้าเลยใช่ไหมความเร็ว
ขี้กลัว
เราก็กลัวความสูงเนี่ยเราทุกคู่เหมาะสมกัน ต่ำช้า
ฉันชอบมุกนี้ดี
เออเหมาะสมค่ะ
กลัวจริง ยิ่งอายุเยอะพวกเราจะกลัวคือกลัวตายไว
เออ กลัวตายไว
จริงจิตมันแบบ
กลัวมากเอามารีไม่กลัวเหรอเวลาขับออกไปแล้วว่าสวยนะยังโสดด้วยตอนเนี้ยแล้วอยู่ดีๆขับออกไปด้วยความเร็ว150อ่ะฉันยังโสดอยู่เลยอย่างเงี้ยไม่กลัวมั้งเหรอในเว็บโค้งซ้ายหรือโค้งขวาอย่างเงี้ย
ไม่กลัว มันค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้วค่ะคือหมายถึงเขาก็มี safety แล้วคือ
อืม
กฎก็เยอะคือหมายถึงมันมีแบบระยะทุกอย่างคือเราไม่สามารถไปเบียดคันอื่นได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็มีกฎของมันที่แบบป้องกันความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่อนข้างปลอดภัยเบื้องต้นก่อนหน้า
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่
นี้ลงมากี่สนามแล้ว
สนามเดียวค่ะ
ที่สนาม
สนาม
เพิ่ง
แรก
แรกผลเป็นยังไงจ๊ะ
ไปสนามเดียว ก็เริ่มที่9แล้วก็จบที่9
เริ่มที่9แล้วจบที่9
เอ็นดูอ่ะ
<laughs> คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างก่อนจะไปลงได้ปรึกษาไห่ม
คุณพ่อคุณแม ก็เล่าให้ฟัง ตอนแรกแม่ก็บ่นๆอะไรเงี้ยแต่เราก็ไปอธิบายว่าเออแบบมันปลอดภัยมันมีแบบอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้นะนี่เขาระวังแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็โอเค
เขาก็ยอม
เขาก็ยอมเขาก็
ห้ามไม่ได้อ่ะลูกสาวอ่ะ
<chuckles>
ดูทรงแล้วอ่ะเนาะ
ติดใจทีนี้พอไปแข่งรถนะก็เลยแบบว่ามีประกายความแบบแมนแมนบอยบอยดูแบบเท่อะไรอย่างเงี้ยกระแสความสามีเนี่ยก็มาตกอยู่ที่มารีบอกว่าใส่ชุดรถแข่งแล้วดูแบบอยากให้เป็นสามีจังเลยอ่ะมีสาวๆเข้ามาแบบว่าวอนเรามั่งหรือยังว่าสามีสามีมีมั่งยังอะ
โอ้โฮ อื้อฮือ <chuckles> ไม่มีค่ะยังไม่มี
ยังไม่มีใช่ไหม อ่ะถามเปิดกว้างไว้เลยตอนนี้มันก็เปิดกว้างเนาะถ้ามีเข้ามา เปิดใจไหม
<laughs> น่าจะไม่ค่ะ
น่าจะไม่เนาะ
ไม่ใช่สไตล์เท่าไรค่ะ
ไม่ใช่สไตล์เพราะว่าบางทีอังก่อนหน้านี้รุ่นพี่เราพี่บีน้ำทิพย์อย่างเงี้ย
ค่ะ
พอมีความกลิ่นเป็นแบบความแมนขึ้นมาก็จะมีสาวๆเป็นกลุ่มแฟนคลับเข้ามากรี๊ดเยอะมากเลย
ค่ะส่วนใหญ่จาก character ละครอะไรพวกนี้แหละคุณพี่
อืม
ใช่
แอนซีเรียม
อ่ะใช
อี่กคนหนึ่งตอนนี้แฟนคลับที่เป็นแบบว่าอยากได้เนี่ยความแบบ ความผัวน่ะ
เอ
ก็มีมาอย่างเงี้ย
อ ก็จะมีเกิดขึ้นแต่กับมารีไม่มี
ค่ะ
ยังค่ะ
ไม่เป็นไรก็ขอให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆในสนามแข่งหวังว่าจะได้เป็นนักแข่งอันดับหนึ่งที่หน้าหวานที่สุดในโลก
จริงๆแล้วเวลาหมดนะคะแต่ว่ามารียังไม่ไปไหนนะเห็นบอกวันนี้มีของอร่อยมาให้เราได้ชิมกันด้วยในเบรกท้าย
ใช่แล้วค่ะ
นี่
ต้องอร่อยมากแน่เลยเพราะว่าเขาเคยฝันว่าอยากเป็นนักธุรกิจค้าขายเอาวันนี้ได้ทำตามฝันแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เราชอบความยิ้มหวานของเขาแต่ว่ามี
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ